สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เรามาแนะนำเรื่องการทำน้ำหมักนะคะ น้ำหมักเหล้าดอง เป็นน้ำหมักที่ใช้กำจัดแมลงหนอนพวกเพลี้ยต่างๆค่ะ แล้วก็เราเราจะใช้สมุนไพรก็จะมีตะไคร้หรือว่าจะใช้เป็นขิงเป็นข่าเป็นตะไคร้พวกกระเทียมอะไรก็ได้ เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน อีกตัวหนึ่งก็เป็นเบียร์แล้วก็เหล้าขาว หรือว่าพื้นที่ที่มีสาโทก็ใช้สาโทก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลค่ะอ่าตอนนี้เราก็มาพบกับ การเตรียมนะคะ แล้วก็สมุนไพร ที่เราเตรียมไว้ เราจะไม่ล้างนะคะ เราใช้เช็ดเอาค่ะ เช็ดให้สะอาด แล้วก็ทำการหั่นได้เลยค่ะ หั่นก็จะประมาณนี้นะคะ หั่น แล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ ก็ใส่รวมกันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ชั่งตวงให้สมุนไพรได้หนึ่งกิโลค่ะ โอเคค่ะ ชั่งเสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็มาใส่นี้
อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ สมุนไพรหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ใส่เบียร์สองขวดค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ
เกลี่ยเกลี่ยให้เสมอกัน
อ่า
เกลี่ย
นี่ค่ะ เกลี่ยให้เสมอกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาด้วยกระดาษ ค่ะ เป็นกระดาษนี้นะคะ ใช้ เป็นกระดาษเขาเรียกกระดาษฟาง มัดปิดไว้ให้ครบ สิบสอง ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงเราก็มาเติมน้ำตาลครึ่งกิโล แล้วก็เหล้าขาว สองขวด แล้วก็เขียนแปะวันที่ไว้ วันที่เราทำแล้วก็เวลา มันจะได้รู้ว่า สิบสอง ชั่วโมง จะได้ไม่พลาด นี่ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เป็นขั้นตอนที่สองก็จะไปใส่เหล้าขาวกับน้ำตาล เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ครบ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ
เขียน
ก็เขียน เขียน เขียนข้างถังด้วยว่าถังนี้เป็นถังอะไร เผื่อว่าเวลาเราทำหลายตัวเราจะไม่ได้จำได้ค่ะ จะได้ไม่ผิดพลาด
เขียนข้างบนตรงนี้ก็ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เขียนข้างบนไม่ได้
เอาไม่ได้หรอ
เพราะว่า
เอาทีละขั้น
อันนี้เราไม่ใช้สารเคมีก็คือใช้ข้างนอกได้ ข้างในมันจะดูดซึมลงไปค่ะ เขียนตรงนี้ได้เลยค่ะ
ตะไคร้มันมันที่
วันที่ วันที่แปดเดือนเก้า เวลา พื้นที่ที่เก็บน้ำหมักนะคะ แนะนำให้เป็นที่ร่มเป็นที่ไม่ใช่เป็นพื้นปูนซีเมนต์นะคะ เพราะว่ามันจะไปทำลายตัวจุลินทรีย์ค่ะ ในขั้นตอนแรกก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์ติดตามและกระดิ่งค่ะ
ฝากแชร์เรื่องราวดีๆ สุขภาพดีวิถีวรเวชกันนะคะ